ครับเปิดราคางัวท้องครับประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม มื้อนี้มีที่เด็ดมาอีกแล้วครับผม เป็นงัวบรามันลูกผสมครับผมหัวโหลนธรรมชาติครับผม ท้องห้าเดือนครับกับพ่อพันธุ์ช็อกโกแลตครับผม ท้ายสูงร้อยห้าสิบสองวัดเรียบร้อยครับผม แม่บอกใส่ใหญ่ครับตัวนี้ครับ เปิดราคาไว้ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย ครับผมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลครับงัวยุทธการพืชผลบ้านดอนงัวครับจังหวัดอุบลราชธานีครับผม เป็นงัวทองที่สองครับผม ทองกับพ่อพันธุ์ช็อกโกแลต ยู เอ็น ซี หนึ่งเจ็ดครับผมตรวจทองอุลตราซาวด์เรียบร้อยครับ คลิปตรวจเดี๋ยวใส่หายท้ายคลิปครับผมตรวจท้องแล้วชัดเจนครับผม ประกันท้องประกันตำหนิประกันหูประกันเชื่องให้น้ำครับผม สามหมื่นห้าพันห้าร้อย ครับ ส่งฟรีให้น้ำสองร้อยกิโลครับงัวยุทธการพืชผลครับผม ท้ายร้อยห้าสิบสองครับวัดเรียบร้อยครับผม งัวดีบ่มีตำหนิครับประกันตำหนิประกันท้องประกันหูประกันเชื่องให้น้ำครับผม นมซีบ่มีติงครับกีบเล็บข้อเท้าปกติครับ หน้าตาเพิ่นครับ หัวโลนธรรมชาติครับผม สีแดงเข้มครับ มักสนใจโทรมาครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า สาม สอง เก้า ครับงัวยุทธการพืชผลบ้านดอนงัวครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ ใกล้ไกลส่งให้ได้ส่งให้ครับผมงัวท้องเกรดเอครับผม ใส่ใหญ่ๆครับร้อยห้าสิบสองบวกครับผม ท้องแล้วชัดเจนครับตรวจท้องอุลตราซาวด์เรียบร้อยครับ ห้าเดือนครับผม อ่านี่แหละครับผม ตรวจท้องมื้อนี้วันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมครับหกแปดครับผม
ครับท้องนะครับ
อายุครรภ์ครับผม
ประมาณ สี่ถึงห้าเดือน
สี่ถึงห้าเดือนเนาะครับเนาะ
ครับผม
ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะ
ครับผมล้านเปอร์เซ็นต์
ครับอ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมระวังตัวงัวครับแม่นี่ฮะ หัวโลนครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ